สวัสดีครับ อยู่กับผม Mondsurvival Channel วันนี้เกม Black clover M เหมือนกันเคยเคยนะครับ ในความโดดแล้วพวกเราเน่ะได้ ได้มาที่ dungeon เพื่อเพื่อตามหาวัสดุอุปกรณ์แต่เราน่ะรับเราได้เห็นฉากหนึ่งนะที่รักกำลังแอบลอบไปหาพวกพวกกลุ่มคนลึกลับคนหนึ่งไม่รู้เป็นใครนะแต่ลองไปดูกัน ไปที่มิติบิดเบี้ยวปะทะกับอาณาจักรไดมอนด์ปะทะปะทะพวกอาณาจักรไดมอนด์นะครับ อืม พวกแกคือคนที่ฉันสัมผัสได้สินะ นั่นใช่จอมเวทโคเวอร์หรือเปล่า อ้าโหจะไฟดีนี่ ในเมื่อพวกนายน่ะเป็นจอมเวทพวกอาณาจักรไดมอนด์แล้วถึงแพ้ฉันก็คงไม่เป็นไรหรอกนะ มาเล่นสนุกกันเถอะ เฮ้ อ่อนแอชะมัด แต่ว่านายคงไม่เป็นแบบนั้นใช่ไหม ก็ไม่รู้สินะ เก่งจังเลยนะ ลูกน้องฉันถึงอัดยับในพริบตาเลย ฮ่าฮ่าฮ่าก็แค่ลูกน้องเองนี่ ถ้าหัวใจของอย่างนายเก่งก็คงไม่ผ่านใช่ไหม เฮ้ย ดูท่าคิดจะสู้เต็มที่เลยสิเนี่ย แต่เป้าหมายของโคเวอร์อย่างพวกเธอคือสมบัติใช่ไหมล่ะ ไม่เห็นจะต้องต่อสู้กับพวกเราเลยนี่ ไม่เอา อ้าว น่า เอาจากไดมอนด์โรสตัสฟูลโท ก็มาสิครับ อืม โอเค จากการลูกกระเจ้าภายในครั้งเดียว อืมพลังตาไปหมดน่าจะผล โอเค ฮิเดียวจอ อ้าว ฮิวเลือดก่อน ระเบิดเวทมนต์ระเบิดเหรอ งั้นเจออันติหน่อยเป็นไงของเราอ่ะ งั้นต่อด้วยนี่ เสื้อคลุมนั่นนึกออกแล้วกระทิงดำสินะ สมัยหนุ่มๆเคยสู้กับหัวหน้าหน่วยของเธอมาครั้งหนึ่ง เขาเองก็เลือดร้อนเหมือนกัน รู้จักหัวหน้ายามิด้วยหรือ ยังยิ่งน่าสู้เลย เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น ร่างกายฉัน เอ๊ะ เป็นไรไปหรือ ไม่มีอะไร ฉันไม่เป็นไร ที่จริงตอนที่ตอนนี้พื้นที่แห่งนี้ถูกปกคลุมด้วยพลังเวทฉันอยู่แล้วล่ะ ด้วยควันจางๆที่ตามองไม่เห็นนั่นนะ อ๋อ เพื่อเธอสนใจมันมีชื่อว่าเวทมนต์และพลังสวนควันแห่งการ สวนควันแห่งการแย่งชิง เวทมนต์สิ่งผลค่าช้าทำให้ร่างความสามารถร่างกายงั้นหรือ ถ้างั้นขอโทษนะอ่อนแอลงอยู่ตรงนั้นไปก่อนละกัน โอ้ไม่โอเคไปกันเถอะ เดี๋ยวก่อน หืม ไม่ได้สนุก แบบนี้มาตั้งนานแล้ว อ๋อใช่แล้ว มาสู้กันอีกเถอะ ไม่อยากจะเด็ดตับอ่อนเลยจริงนะ โลตัสอูมอนไออันจากไดมอนด์ โอเค งั้นมาเริ่มแชนติกัน โอเค ทีเดียวจ้า เวน อ้าวดันผีอีกตัว อันติมาแล้ว งั้นปิดฉากแล้ว อ้าวยังไม่ฉากไม่สมบูรณ์ โอเค ทำไมเรื่องแค่นี้ทำไม่ได้ล่ะต้องพูดอีกกี่ครั้งก็เข้าใจ ทำไมถึงยิ้มล่ะทำไมถึงโกรธหรือร้องไห้ไม่เป็นนะ ทำไมถึงเกิดมาเป็นแบบนั้นน่ะ สามัญชนชนะสามัญชนชนะ ขุนนางได้ ครั้งแรกตั้งแต่มีการประลองเวทมนต์ในโรงเรียนเลยนะ แย่ละสิฉันเคยรังแกหมอนั่นต้องโดนเอาคืนแน่ๆยิ้มอยู่ตลอดหมอนั่นน่ากลัวชะมัด ชนะขุนนางด้วยพลังเวทเหรอล่ะ ลูกมีพลังเวทขนาดนั้นเชียวลูกเป็นคนพิเศษ ต่อจากนี้ต้องชนะนะชนะชนะชนะไปเรื่อยๆนะ ชนะชนะอุทิศให้กับคุณแม่ไม่งั้นคุณแม่ก็ไม่ยอมรับ เวทมนต์สร้างควันคุมขังกลางเวทตะลึง ควันนี่มีรูปร่างขยับตัวไม่ได้ ให้ตายสิไอ้นี่ใช้พลังเวทสิ้นเปลืองน่าดูเลยไม่อยากใช้นักนะ ชนะต้องชนะต่อไปเรื่อยๆ ยังไม่รู้สินะดูเหมือนเธอถูกอะไรบางอย่างถูกผูกมัดอยู่ ชีต้องการหาออกไปจากทุกที อืมเอ๊ะสิ่งที่เราต้องการคืออะไรนะ เดี๋ยวฉันจะช่วยปลดปล่อยให้เอง อืมเนโรไม่ใช่ว่าเพิ่งชี้ทางนั้นหรือ ถ้าอย่างนั้นไปทางนั้นกันเถอะ โอเค ก็ดีลาทางนี้ไปได้ง่าย อืมมาทางมานานี่นี่มันอะไรนะ ทางเวทนี่มีบางที่ซักรักคงจะต่อสู้ใครบางคนอยู่ เราต้องไปช่วยเขา ยอ เอ้ย พวกเราเป็นคู่ต่อสู้ให้เองลุงเตรียมใจไว้ยังเฮ้ยดันมีผู้พ้องโผล่มาได้แย่จังเลยนะ นั่นนะเป็นเจ้านั่นเป็นของฉันรักเดี๋ยวสิเจ้านั่นเป็นเหยื่อของฉัน ฉันนะฉันต้องชนะชนะอุทิศให้กับคุณแม่ ฉันจะสู้คนเดียว ฉันไม่ต้องการให้ใครมาช่วยฉันชนะด้วยพลังของตัวเอง ทำตามใจเถิดรักฉันเองก็สีสวยช่วยนายเหมือนกัน ไม่ยอมให้สู้คนเดียวหรอกนะ ถูกต้องแล้ว แวนตีให้บอสต่อสู้ โอเค โลตัสซูมอน อืม โอเค งั้นคงต้องใช้อันติแล้วล่ะ โอเคมาแล้ว งั้นก่อนอื่นต้องฮิว ฝ่ายของเรา โอเคใช้อันติ ถึงเวลาใช้อันติแล้ว โอเคชนะแล้ว เออไม่รู้หรอกนะว่านายคิดยังไงกับฉัน แล้วฉันก็ไม่สนใจด้วย ทำเป็นไม่รู้ตัวตรงไหนสักแห่ง อืมแต่นายน่ะเป็นพวกของของฉัน นายน่ะเป็นพวกของของเราให้เราช่วยเธอยา เพราะเราเองก็มีผู้พ้องพึ่งพาได้อยู่ อืม อย่าลืมนะว่าก็มีพวกเขาอยู่ข้างกายด้วย ขอโทษด้วยครับคุณแม่ ผม ไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว เออแย่จังเลยแฮะ แบบนี้ลุงเองก็ต้องเอาจริงเท่านั้นแล้วสินะ มาแล้วจะบอกว่าจะเอาจริงโดยใช้ อะไรกันนะมีบางอย่าง อืม เออเดเวทมนต์สร้างควัน นรกควันชาโชด หนีไม่พ้นแล้วเจ้าพ่อหนุ่ม ถึงใครจะเป็นคู่ต่อสู้เรากระทิงดำก็ต้องชนะรวมถึงนายด้วย ก็มาดิครับ บอสมาแล้ว โลตัสฮวน สร้างควันขึ้นมาเพื่อสร้างความได้เปรียบสินะ แรงกว่าเดิมฮะ แต่ฉันก็เตรียมของขวัญไว้สำหรับพวกเธอด้วย โอเค จบเกม ชนะแล้ว ยืนยัน อืม โอ้ย ทำอะไรกับคุณลุงอ่อนแอแล้วเนี่ย อืม เออ ถ้าต้องตกเป็นเฉลยแบบนี้แล้วก็ตาย เออ ต้องตกเฉลยแบบนี้สิ ต้องหนีอยู่แล้วสิ อ้า หยุดนะลุง น้อยโคค่าสายตาจนได้ นั่นรถนั่นมันอะไรนะ อยากจะเผด็จศึกอยู่หรอก แต่ไม่ใช่เวลาทำแบบนั้นหรอก ต้องไปที่คลังสมบัติแล้ว นายยังจะไปพูดดีอีก จริงด้วยไปกันได้แล้ว อืม อืม แล้วเวทนี่มันอะไรกัน ผม ผมพลังเวทเมื่อกี้น่ะดูเหมือนคนเก่งที่อยู่ โอเค สุดยอดเลย เฮ้อ ดันเจี้ยนมีแค่นี้นั่นเอง นี้เองหรือ ไม่เห็นจะเท่าไหร่เลย จะเข้าไปยังไงหรือครับ เพื่อนๆกระทิงดำยังไม่มาอีกนะคะ กัน โอเค โอ้ย อะไรกัน โอ้ มีนี่ชาวโมชายังมีชีวิตอยู่มาเลย ยังมี อืม เดี๋ยวก่อนนะ ใครกัน เกะกะ หลีกไปซะ สำหรับนั่นจอมเวทจากไดมอนด์ประเทศผู้รุกรานงั้นหรือ แกจะจู่โจมตีผู้หญิงจากด้านหลังแบบนั้นใช่การกระทำของนักรบหรือ พูดอะไรไม่เห็นรู้เรื่อง มันก็เหมือนกันนั่นแหละก่อนก็หินมันก็เหมือนก็หินน้ำทางนั่นแหละ สนับสนุนหน่อยจูโน่ เจ้าพวกนอกรีดไลมอน เดี๋ยวฉันสอนให้รู้จักพลังหน่วยรุ่นรุ่นแห่งอาณาจักรโคเวอร์เอง บอสมาแล้ว มาสแห่งอาณาจักรไดมอนด์ ก่อนอื่นต้องทำลายดาบก่อนไม่รู้ว่าสกิลไม่ตายของเธอ ก็สวยครับ จัดการดาบได้แล้ว จัดการได้แล้ว อ้าว แต่ตัวร่างไดมอนด์มันไม่ตาย โอเค จัดการได้แล้ว อ่า อืม อุ้ย เป็นเวทมนต์ที่ดูชั่วร้ายอย่างนี้ ขนาดยูโน่สู้เต็มกำลังก็ยังทำอะไรไม่ได้เลย อันมันนี่ที่ฝังอยู่นั่นเคยได้มามาเหมือนกัน เขารู้ที่ว่าอาณาจักรไดมอนด์นะ มีการทดลอง ปั้นนักรบเวทมนต์ที่เร่งเวทสูงขึ้นได้ คิดเรื่องเด็กที่มีพลังเวทสูงมาตั้งแต่ยังเล็กเลย แล้วแข่งขันกันอย่างเข้มงวด ฝังอุปกรณ์เวทที่เร่งพลังเวทเอาไว้ในร่างกายสุดยอดสุดท้ายก็ใช้เข่นฆ่ากัน คนสุดท้ายที่รอดจากการเข่นฆ่ากัน ก็คือเจ้านั่นหรือไงหรือไง อีกฝ่ายจะเป็นใครก็ช่าง แต่มีเรื่องแบบนี้นั้นจะดีหรือ เฮ้ย เวทมนต์ของนายใช้กับฉันไม่ได้ผลหรอก เลิกทำอะไรเปล่าประโยชน์ได้แล้ว ไม่เลิก หลีกไป ไม่หลีก ตัดใจซะเถอะ ฉันไม่ตัดใจหรอกน่า ก็มา เราไปช่วยกัน อืม อืม นายเองก็เล่นเล่นงานพวกอรุณสีทอง ถ้าใช่แล้วทำไมล่ะ คนแข็งแกร่งเท่านั้นที่อยู่รอด คนอ่อนแอต้องตายไปเท่านั้น ฉันเกิดมาเพื่อทำลายนายพวกนาย ถ้างั้นก็ลองทำลายฉันดูสิ โอเคมาถึงบอสแล้ว มาร์สแห่งอันดับไดมอนด์ อันต้าเป็นมือของอัสตาจ้า เดี๋ยวเริ่มใช้อันติเลยแล้วกัน ต้องทำลายดาบก่อนสินะ ถึงต้องเวลาหิวแล้ว โอเคจัดการได้แล้ว โอ้ อุ้ย อืม เอาสิมาเลย เฮ้จบแล้วหรือไง กระเด นั่นอะไรอ่ะ เอ้ย อย่าบอกนะว่าเป็น อย่าบอกว่าคงไม่ใช่บอส โอ้โหชัดเลยบอสชัดเลย เออ นายเป็นใครกันแน่ ฉันเป็นคนที่เกิดโดยไม่มีพลังเวท และแต่ก็เป็นเจ้าครับเวทมนต์ให้ดูฉันจะสู้อย่างสุดความสามารถ ถ้ามีชีวิตอยู่เพื่อพิสูจน์เรื่องนั้น บอสมาแล้ว ก็แห่งไททันมาส มันถ้าเป็นเวทนี้ล่ะเป็นยังไง ถ้าประสาน ก็แข็งเกินไป โอเคชนะแล้ว อืม เกะกะ ไปให้พ้นนะเจ้าก้อนหิน หรือจะเป็นก้อนหินแต่ฉัน ก็คือก้อนหินที่จะบดขยี้ เพชรให้เป็นผุยผง ออก ว้า อืม วันนี้เราคงต้องจบไปแค่นี้ก่อนนะสำหรับที่ใครชอบไป cover อย่ากดไลค์กดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ